สวัสดีครับ วันนี้มีกระเป๋ามาแนะนำหนึ่งใบนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับผม เป็นกระเป๋า FREITAG รุ่น Jamie สี่สิบ นะครับ หรือ Jamie สี่สิบ นะครับ วัสดุ วัสดุมาจาก รีไซเคิล วัสดุรีไซเคิลนะครับ มาจากผ้าใบสิบรถสิบล้อนะครับ ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้มาก่อนเลยนะครับ ไม่เคยได้สัมผัสเลย วันนี้วันแรกเลยที่ได้สัมผัส คือมันเยี่ยมมากครับผม คือมันดูดีมากเลยนะ เพราะว่าวัสดุผ้าใบแต่ละแต่ละคันแต่ละชนิดเนี่ย เราอะไม่สามารถเลือกคัดสรรสีของผ้าใบได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของกระเป๋าแต่ละใบเลยนะครับ แต่รอบเนี้ยได้เป็นสีผ้าใบสีดำมาแล้วก็สกรีนขาวนะครับ เป็นใบแรกเลย ไม่เคยคิดที่จะใช้เลยครับผม แต่ทนกระแสไม่ไหว ก็เลยต้องจัดมาหนึ่งใบเป็นรุ่นเจมี่นะครับ ที่เลือกเจมี่เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาได้สะดวกนะครับ พกพาอะไรบ้างหรอ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะดูกันเลยว่าไอ้ใบเล็กๆเนี้ยมันใส่อะไรได้บ้างเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่อันดับแรกเลยนะ เป๋าตัง ต้องมีเป๋าตัง ใส่เลย ใส่เลยเป๋าตัง เรียบร้อยหนึ่งใบ นี่ครับ กระเป๋าสตางค์หนึ่งใบใส่ไปแล้วยังเหลืออีกสบายๆเลยนะครับ เห็นไหม เป๋าตัง กุญแจรถ หูฟังบลูทูธนะครับ ฟังบลูทูธ สุดท้าย กุญแจบ้าน เนี่ยครับ เรียบร้อย ยัง ยังเหลือ ยังพอเหลือได้อยู่นะ นี่ ใช้ได้เลยครับ เรียบร้อย เล็กกระทัดรัดจิ๋วแต่แจ๋ว เป็นกระเป๋าสามัญประจำบ้านได้เลยครับเนี่ย ไม่ผิดหวังเลยนะเนี่ย ใบใหม่ ใบใหม่รุ่นใหม่จะเป็นแท็กนะครับ เป็นแท็กแบบนี้ แล้วก็มีรูป รูปกระเป๋า มีรูปกระเป๋า แท็กมีสองใบนะครับ แท็กมีสองใบ พิมพ์ FREITAG ตัวปั๊มก็จะนูนๆหน่อยนะครับ Serial Number สองใบนี้จะต้องตรงกันนะครับ ถ้าไปสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ผ่านเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นกระเป๋าใบนี้เลยนะครับ อืม สวยครับ มีกระเป๋าตังค์ นี่ครับ กุญแจ แจรถ นี่ครับ เรียบร้อย สวยครับ ไม่ผิดหวัง ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ก็เข้าไปดู ในเพจก็ได้นะครับ สีสันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แต่ละใบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ ก็กดสั่งซื้อได้หรือว่าไปที่หน้าร้านก็ได้นะครับ สวยมากนะครับ หาซื้อได้ที่ไหนก็กด Google เข้าไปดูได้ ขึ้นเลยครับ เต็มเพียบ ไม่ผิดหวัง ทรงสวย สวยนะครับ ผ้าเป็นผ้าใบสีดำ สกรีนขาว สกรีนสีขาวนี่ครับ นี่นะครับ สวยมาก ที่สำคัญเมียยังไม่รู้ราคาเนาะ ตรงนี้ต้องขออุบไปก่อน เดี๋ยวให้เมียมาถามเอง ไปแล้วครับ เดี๋ยวเมียด่า